สัตว์ผู้มีอินทรีย์ทั้งหลายเขาจะเข้าใจเอง ถ้าไปเจอคนไม่เข้าใจไม่ต้องไปสงสัยลังเลเป็นธรรมดา นะคนที่ไม่เข้าใจจะมีมากเท่ากับดินมหาปฐพี คนที่เข้าใจเนี่ยมันมีแค่เศษดินปลายเล็บ ดังนั้นการที่โยมเอาคำตถาคตไปเปิดเผย กับหมู่มหาชน ก็ให้เข้าใจว่าความจริงเป็นแบบนี้ นะ อย่าไปท้อใจเสียใจน้อยใจเราสอนไม่เก่งหรือไงเขาไม่เข้าใจ หรือเขามีข้อโต้แย้งมา มันเป็นธรรมดาเขาเป็นพวกดินมหาปฐพี นะ พระศาสดา ทรงสั่งสอนเทศสั่งสอนเพราะเห็นใจพวกเศษดินปลายเล็บ